ซิมแบบ หนึ่ง ปี ของเล่นเน็ตมีขายอีกหรือไม่ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ ท่านที่เจอทาง TikTok ท่านที่เจอทางคลิปเรียว ท่านที่เจอทาง YouTube ช่องอื่นๆนะครับ ฝากคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมที่เจอทางสื่ออื่นๆนะครับ ฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ กดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับ เวลามีเทปออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ จะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ หรือจะกดติดตามหรือไม่กดติดตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยระบบมันก็จะเป็นการนับยอดในการดูแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย การฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ประชาสัมพันธ์ฟรีงานฟรีก็มีนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานการกุศลงานวัดงานมัสยิดนะครับ หรือจะเป็นงานอื่นๆนะครับอ่าอันนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยครับ หรือจะเป็นงานบวชงานแต่งงานศพงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชา งานงัวออกลูก งานแพะผสมพันธุ์อะไรแล้วแต่คุณผู้ชมครับ ถ้าต้องการที่จะร่วมประชาสัมพันธ์ก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า พร้อมที่จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชม แล้วก็จะโพสต์เผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมทางสื่อโซเชียลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ในการร่วมกันฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ หรือจะเป็นการลงโฆษณา ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับโปรโมชั่นของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ในส่วนของสินค้าที่ลงโฆษณานะครับ ก่อนที่จะไปว่าในส่วนของสินค้าที่ลงโฆษณาฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันนิดนึงก่อนครับ สำหรับการร่วมการแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศลนะครับ เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆ นักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์มานิที่โรงเรียนบ้านวังสายทองนะครับ อยู่ที่ตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูล จะทำการแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศลกันขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไป ท่านใดที่ต้องการจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อการกุศลในครั้งนี้นะครับ ติดต่อได้ที่คุณครูของโรงเรียนบ้านวังสายทองกันได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อีกข่าวหนึ่งครับ ฝากข่าวมาในส่วนของการ อ่าร่วมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านนิคมซอยสิบนะครับ อยู่ที่บ้านซอยสิบ ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะครับ จะทำการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ซึ่งการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยนำเงินมาจัดสร้างห้องน้ำเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนต่อต่อการใช้งานของนักเรียนนะครับ แล้วก็เพื่อนำเงินมาปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่น และปรับปรุงรอบๆบริเวณโรงเรียนโรงเรียนนะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆบริเวณโรงเรียนของโรงเรียนนิคมซอยสิบครับ ก็คุณผู้ชมสามารถที่จะไปร่วมบุญกันได้เลยนะครับ ทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาสำหรับ น้องๆเด็กๆนักเรียนนะครับ ที่โรงเรียนนิคมซอยสิบอยู่ที่ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ อันนี้คือข่าวที่คัดมาเด่นๆให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของ โฆษณาของเรานะครับ มันมีข่าวกับประชาสัมพันธ์อื่นๆอีกเยอะแยะด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ถือสคริปต์มานะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยสำหรับในเทปนี้ในส่วนของโฆษณาก็คือตัวซิมจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับ ซิมตัวนี้เป็นตัวของระบบเติมเงิน เป็นชื่อซิมว่าซิมซีดจริงๆแล้วคำซิมเนี่ยเขาจะมีหลายรูปแบบของซิมนะครับที่ผลิตออกมาแล้วก็วางขายเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับ ในแต่ละเครือข่ายเนี่ยเขาจะมีกลุ่มซิมนู่นนั่นนี่ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อที่จะกลุ่มเจาะกลุ่ม ผู้ใช้งานนะครับ อย่างเช่นซิมซีดเนี่ยนะครับซิมซีดตัวนี้เขาบอกว่าเจาะกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ซิมซีดเจาะกลุ่มวัยรุ่นนะนี่นะครับ ฟรีเรียนเล่นอะไรเนี่ยนะครับในส่วนของรายละเอียดตามหน้าปกนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้กับร้านที่ขายซิมนะครับหรือทางศูนย์ช็อปของ เอ เอส หรือจะเป็นร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตามตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าคุณผู้ชมซื้อซิมที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ยค่าซิมหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็จะแถมเงินเข้าไปในเบอร์ให้อีกห้าสิบบาทนะครับแล้วก็คุณผู้ชมจะต้องเอาบัตรมาด้วยนะครับบัตรใครก็ได้ครับ แต่เจ้าของบัตรจะต้องมาด้วยครับเพราะเขาจะต้องอทำการ สแกนใบหน้าเวลาลงทะเบียนซิมด้วยนะครับเอาบัตรใครมาก็ได้ครับบัตรพ่อบัตรแม่บัตรตาบัตรยายบัตรพี่บัตรน้องบัตรเพื่อนบัตรแฟนบัตรใครก็ได้ครับเอามาครับแต่เจ้าของบัตรจะต้องมาด้วยนะครับเพื่อทำการสแกนใบหน้าในการลงทะเบียนซิมนะครับซิมนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เขาแถมเงินเข้าไปในเบอร์เนี่ยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็การสมัครโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับถ้าจะสมัครมาตอนนี้มันจะมีตัวเน็ตที่มันจำกัดปริมาณการใช้งานอยู่นะครับก็ สามสิบ จี บี ราคา สองร้อย บาทอายุการใช้งาน สามสิบ วันผมใช้คำว่าอายุการใช้งานนะครับเล่นมากหมดไวเล่นน้อยหมดช้านะครับ มันไม่ใช่เน็ตไม่อั้นนะครับเน็ตไม่อั้นราคาสองร้อยบาทเนี่ยเบอร์ใหม่ไม่มีแล้วนะครับส่วนคนที่ใช้อยู่ก็รักษาไว้ให้ดีครับการรักษาไว้ก็คือใช้งานแบบต่อเนื่องตลอดทักษะทุกสามสิบวันนะครับนี่คือบอกเทคนิควิธีการให้แล้วนะครับในการรักษาซิมเน็ตที่มันเป็นเน็ตไม่อั้นราคาถูกๆอยู่นะครับ เติมเน็ตเข้าไปทุกๆสามสิบวันครับเราจะได้ใช้เน็ตไม่อั้นแบบราคาถูกๆกันต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านหยุดไปปุ๊บแล้วระบบมันถอดออกเนี่ยจบนะครับเอากลับมาไม่ได้แล้วนะครับนี่คือบอกวิธีการให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยโปรโมชั่นเน็ตมันเป็นแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับสามสิบ จี บี นี่สองร้อยบาทแล้วก็ห้าสิบห้า จี บี นี้ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็แปดสิบ จี บี ราคาสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นการแถมโทรฟรีในเครือข่ายกับทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกในราคาไหนของการเป็นราคาเน็ตนะครับราคาเน็ตต่างหากราคาซิมหนึ่งร้อยบาทสำหรับการซื้อซิมที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเอาบัตรใครมาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอาบัตรของเราก็ได้นะครับเอาบัตรใครมาได้หมดเลยครับแต่เจ้าของบัตรจะต้องมาสแกนใบหน้าด้วยนะครับ เอาบัตรใครมาก็ได้ครับ จะซื้อต่างด้าวมาครับก็ได้หมดครับ นะครับพม่ามาซื้อก็ได้ครับเอาหนังสือพาสปอร์ตหนังสือเดินทางเอาวีซ่ามาครับ แล้วก็สแกนใบหน้าครับหรือคนไทยมาซื้อให้พม่าก็แล้วแต่ครับเอาบัตรใครมาก็ได้ครับแต่จะต้องมาสแกนใบหน้าเจ้าของบัตรด้วยนะครับสำหรับการเอาบัตรมาครับจะบัตรขาวบัตรสีชมพูก็ได้หมดเลยครับบัตรขาวคือของที่มาจากทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็บัตรสีชมพูก็คือกลุ่มผู้ใช้แรงงานจากทางพม่าอะไรแบบนี้นะครับเอามาได้เลยครับ นะครับแล้วก็เจ้าของบัตรจะต้องมาด้วยเพื่อสแกนใบหน้านะครับเพราะฉะนั้นเตรียมเงินมาด้วยครับค่าซิมหนึ่งร้อยบาทครับ ถ้าจะสมัครนี่ก็ต่างหากครับสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยบาทแล้วแต่คุณผู้ชมจะเอาในส่วนของตัวนี้นะครับแล้วก็หาซื้อได้ที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขานะครับศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดสาขามะนังสำนักงานใหญ่ครับแล้วก็ติดต่อทางเพจ Facebook ค้นหาร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วไปดูที่เป็นของสาขามะนังศูนย์ เจ็ด สี่นะครับแล้วก็ติดต่อทางไลน์สะดวกรวดเร็วที่สุดครับมันจะมีระบบแจ้งเตือนปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังเข้ามานะครับสะดวกรวดเร็วที่สุดเลยคุณผู้ชมถ้าติดต่อทางไลน์เนี่ยคุณผู้ชมขอเป็นเพื่อนนะครับคุณผู้ชมจะต้องมีใบหน้า ในโปรไฟล์ด้วยนะครับถ้าโปรไฟล์ไม่มีใบหน้าของคุณผู้ชมเขาไม่รับเป็นเพื่อนนะครับแล้วในไทม์ไลน์จะต้องมีการโพสต์ข้อมูลข้อความโน่นนี่นั่นเอาไว้ด้วยนะครับไม่งั้นเขาจะไม่รับเป็นเพื่อนนะครับ เขาสกรีนครับ การจะเป็นเพื่อนในไลน์ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพื่อนกันง่ายๆครับร้านสารุคอมพิวเตอร์เขาสกรีนสแกนก่อนนะครับไอ้พวกเสือกเสือกจันหวันเนี่ยเขาไม่รับนะครับ และเวลาคุณผู้ชมอขอเป็นเพื่อนนะครับเขารับเป็นเพื่อนเสร็จปุ๊บเขาจะส่งโปรโมชั่นเน็ตให้กับคุณผู้ชมก่อนเลยครับ ส่งโปรโมชั่นเน็ตให้คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็แล้วแต่ครับจะสมัครหรือจะสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นติดต่อกับร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลให้สะดวกและรวดเร็วติดต่อทาง ไลน์ S A R E W U T C O M P U T E R ครับหรือจะเป็นการติดต่อทาง ไลน์ ผ่าน ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้เช่นกันนะครับติดต่อได้หมดเลยครับสำหรับร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขานะครับหรือจะเป็นการติดต่อสอบถามข้อมูลจากร้านในเครือของสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันนะครับอย่าลืมซิมของ เอ ไอ เอส นะครับในระบบเติมเงิน มีหลายรูปแบบซิมนะครับราคาซิมหนึ่งร้อยบาทแล้วก็แถมเงินเข้าไปในระบบให้กับคุณผู้ชมฟรี ห้าสิบบาทนะครับทีนี้โปรโมชั่นที่เป็นตัวใต้ดินของ ดี แท็ก ขอโฆษณาขั้นนิดนึงนะครับตอนนี้ เน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วตัวใต้ดินนะครับแปดเมกของการเปิดเบอร์ใหม่ก่อนเท่านั้นนะครับแปดเมกะบิต per sec ไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายราคาเน็ตนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่จะได้เน็ตไม่อั้นแปดเมกะบิต per sec เนี่ยก็ต้องให้มันเกินสามสิบวันเป็นต้นไปนะครับในช่วงของสามสิบวันแรกนั้นจะได้ตัวเน็ตที่มันจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบห้า จี บี เท่านั้นเองครับเบอร์ใหม่เท่านั้นในรอบของเดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวของใต้ดินเหมือนกันนะครับ ตัวเน็ตไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วราคา สามร้อย บาท เน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อกันได้เลย แต่จะต้องเป็นเบอร์ใหม่ก่อนเท่านั้นนะครับ เบอร์เก่ายังไม่ได้สำหรับในรอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เบอร์ใหม่เท่านั้นครับ เบอร์ใหม่ค่าซิม หนึ่งร้อย บาท ค่าเน็ต สามร้อย บาท หรือค่าเน็ต สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่คุณผู้ชมจะเอาในส่วนของโปรโมชั่นตัวไหนนะครับ แต่ราคา สามร้อย บาทนี้เน็ตไม่อั้นลด speed มาลดความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec ตัวนี้นะครับ จะได้ไม่อั้นเนี่ยก็ต่อเมื่อหลัง สามสิบ วันเป็นต้นไปแล้วนะครับ แต่ในช่วง สามสิบ วันแรกเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตที่จำกัดอยู่ที่ แปดสิบ จี บี เท่านั้นนะครับ ช่วง สามสิบ วันแรกเนี่ยจะต้องเล่นเน็ตแบบประหยัดประหยัดกันนิดนึงนะครับ แต่พอหลังจาก สามสิบ วันไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วกันทันทีนะครับ เล่นได้เล่นเอาเล่นเยอะยิ่งดี แต่ต้องหลัง สามสิบ วันแรกเป็นต้นไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือจะฝากไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดเลยทุกสาขานะครับ ได้หมดเลยทุกช่องทาง เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมา แล้วก็นำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ตัวเทปของเราในเทปนี้นะครับ พูดคุยกันถึงเรื่องของซิมเน็ตหนึ่งปีมันมีอยู่อีกหรือไม่นะครับคำตอบคือมีครับแต่ที่เห็นชัดๆตอนนี้ก็คือตัวของ ดี แท็ก นะครับ คือคือตัวนี้ นะครับ ดี แท็ก ตัวนี้ครับเป็นตัวเน็ตหนึ่งปีนะครับ จ่ายครั้งเดียวเล่นได้หนึ่งปีนะครับ อันนี้ราคาเน็ต อ่า สามพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นเน็ตไม่อั้นลด speed มาลดความเร็ว ความเร็ว สามสิบ เมกะบิต per sec เลยครับ ไม่อั้นเลยนะครับ สามสิบ ยืนพื้นไม่หมดไม่ลดนาน สามร้อยหกสิบห้า วันกันเต็มๆนะครับ ตัวนี้คือไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วนะครับ สามสิบ เมกะบิต per sec แล้วก็แถมโทรฟรีกันด้วยนะครับ โทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก นั้นไม่อั้นนะครับ โทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก ไม่อั้น แต่ถ้าเป็นการโทรไปเครือข่ายอื่นนั้นเนี่ย เขาให้แค่ หกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วันนะครับ หกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วันของการโทรไปเครือข่ายอื่น แต่การโทรในเครือข่าย ดี แท็ก นั้นไม่อั้นมาลด speed อ่าสิ ไม่อั้นนะครับ ครั้งละ สิบห้า นาทีวาง ครั้งละ สิบห้า นาทีวางนะครับ การโทรไปในเครือข่าย ดี แท็ก ไม่อั้นนะครับ โทรไม่อั้นในเครือข่าย ดี แท็ก แต่โทรไปเครือข่ายอื่นนั้น ครั้งละ อ่า ไม่ใช่สิ อ่า หกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วันนะครับ หกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วันครับ ไปทุกๆเลยครับ ทุกๆ อ่า สามสิบ วัน ทุกๆ สามสิบ วันได้โทรฟรีในทุกๆเครือข่าย สามสิบ หกสิบ นาทีนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการจะได้ซิมตัวนี้นะครับ แบบ หนึ่ง ปีครับ ซื้อเน็ตนะครับ อันนี้เป็นซิมเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อปุ๊บใช้งานไปได้เลยครับ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เปิดเบอร์ปุ๊บจ่ายครั้งเดียว สามพันสองร้อย บาทนะครับ สำหรับการเปิดเบอร์ใหม่คุ้มเลยครับ ไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วนะครับ สามสิบ เมกะบิต per sec นี่คือสูงสุดในระบบเน็ตไม่อั้นแล้วนะครับ ของระบบเติมเงินนะครับ เน็ตไม่อั้นระบบเติมเงิน สามสิบ เมกนี่คือสูงสุดแล้วนะครับ ใส่เราในเราเตอร์ใส่ซิมใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมนะครับใส่ในมือถือปล่อย hotspot ได้เต็มที่ครับเอาให้กระหน่ำน้ำใจกันไปเลยนะครับสำหรับการปล่อย hotspot ปล่อยเล่นเน็ตให้เต็มที่ไปได้เลยครับแต่มีข้อแม้อยู่ข้อเดียวคือห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตครับ ถ้าคุณผู้ชมเอามาใช้ในการโหลดบิตเดี๋ยวเขาจะลด speed เราลงนะครับเขาจะลดปริมาณอินเทอร์เน็ตของเราลงนะครับเขาจะปรับเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแทนนะครับห้ามนำมาใช้โหลดบิตครับโหลดบิตคืออะไร โหลดบิตก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลครับโหลดหนังโหลดเพลงโหลดโปรแกรมโหลดนู่นนี่นั่นโหลดสารพัดโหลดเอกสารโหลดงานโหลดนู่นนี่นั่นครับสารพัดเลยครับที่เขาเอาไปวางไว้ในโหลดบิตนะครับแล้วเราเข้าเข้าไปดูเข้าไปหาแล้วก็โหลดลงมาใช้งานนะครับจะโหลดขึ้นหรือโหลดลงนะครับจะอัปโหลดหรือดาวน์โหลดก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับแต่ห้ามนำมาใช้กับซิมที่เป็นของมือถือนะครับถ้าคุณผู้ชมใช้เน้นในเรื่องของการเอามาใช้โหลดบิตนะคุณผู้ชมไปเอาเน็ตบ้านดีกว่าครับเพราะว่าการเปิดโปรแกรมเน็ตโหลดบิตปุ๊บเนี่ยเน็ตมันจะดึงไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วเท่าไหร่ครับมันดึงหมดเลยครับเครื่องอื่นไม่ต้องเล่นแล้วครับเครื่องอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเน็ตหมุนแล้วครับต่อให้เน็ตเป็นหมื่นหมื่นเมกนะครับความเร็วเป็นหมื่นหมื่นเมกถ้าเปิดโปรแกรมโหลดบิตแล้วช้าหมดเลยครับเครื่องอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ นี่คือโหลดบิตนะครับเขาถึงห้ามนะครับเน็ตมือถือเนี่ยเขาห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับเดี๋ยวถ้าเขาเจอเนี่ยเขาก็จะปรับลด speed ของเราลงนะครับปรับไปเป็นตัวเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานแทนนะครับแต่ถ้าเอามาใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับเปิด แชร์ hotspot แชร์ Wi-Fi นะครับใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมทำได้เต็มที่ไม่มีปัญหาเลยครับแชร์ Wi-Fi กันทั้งสิบเครื่องนะครับแล้วก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ เต็มที่เลยครับสำหรับการใช้ตัวซิมเน็ตของแบบหนึ่งปีตัวนี้นะครับจ่ายครั้งเดียว สามพันสองร้อย บาทค่อนข้างที่จะหายากนะครับสูงที่สุดในระบบ ซิมแบบเติมเงินแล้วนะครับสำหรับการเป็นซิมเน็ตไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วตัวนี้ สามสิบ เมกะบิต per sec นะครับนี่ครับสามสิบ เมกะบิต per sec นะครับดูกันชัดๆดูกันจะๆนะครับสามสิบ เมกะบิต per sec ครับที่คุณผู้ชมหาซื้อได้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทางเหมือนกันนะครับตามที่เห็นตรงนี้ครับราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะครับบัตรใครก็ได้เพื่อที่จะทำการลงทะเบียนซิมนะครับลงทะเบียนเสร็จสับก็ใช้งานกันได้เลยยาวๆสามร้อยหกสิบห้าวันกันเต็มๆหรือเต็มที่ก็สามร้อยหกสิบวันก็คุ้มสุดๆแล้วครับเอามาปล่อย hotspot เล่นกันทั้งบ้านนะครับ นี่ครับคุ้มสุดๆแล้วสำหรับการเป็นเน็ต ตัวหนึ่งปีตัวนี้นะครับ และหลายท่านบอกว่าเบอร์เก่าที่ใช้อยู่มันมีหนึ่งปีไหมมีครับแต่มันเป็นตัวจำกัดหนึ่งร้อย จี บี ต่อสามสิบวันนะครับ สองพัน กว่าบาทครับ สองพันสองร้อย หรือ สองพันสามร้อย ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่านะครับแล้วก็มันจะมีค่าทำอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมก็ติดต่อร้านสลูคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นการเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วของเบอร์เก่าที่มีอยู่หลายๆปีนะครับมันจะมีตัวสิบเมกะบิต per sec แล้วก็แถมโทรฟรี ดี แท็ก อย่างเดียวราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนานสามร้อยหกสิบวันนะครับจ่ายทีเดียวนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็จะมีค่าทำอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับการเป็นเน็ตตัวของเบอร์เก่านะครับแต่ถ้าซื้อซิมตัวเนี้ยก็คือ สามพันสองร้อย บาท สามสิบ เมกนะครับอันนู้นคือสิบเมกนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคือสิบเมก แต่อันเนี้ย สามพันสองร้อย บาทเนี่ยคือ สิบห้า อ่าไม่ใช่ สิบห้า สามสิบ เมกนะครับ อันนี้คือเรื่องของความเร็วเอาตัวนี้มันจะเร็วกว่านะครับ ไม่อั้นลด speed นะครับคุณผู้ชมมันมีหลายรูปแบบของซิมเน็ตหลายรูปแบบของเน็ตในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าไปยึดติดกับของเดิมนะครับถ้าจะเอาเน็ตราคาแบบถูกๆประหยัดตอนนี้มันจะขายแพ็คพ่วงครับก็คือจ่ายทีเดียวหนึ่งปีจ่ายทีเดียวสามร้อยหกสิบวันนะครับแบบสามสิบวันราคาถูกๆนะมันไม่ค่อยมีแล้วครับสำหรับการเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมไว้นะครับถ้าจะต้องการจะได้ตัวซิมเน็ตตัวนี้นะครับแบบไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วตัวหนึ่งปีตัวนี้ครับของ ดี แทค ในระบบเติมเงิน เอ ไอ เอส มันจะมีหนึ่งปีเหมือนกันแต่มันจะเป็นตัวเน็ตจำกัดนะครับ เอ ไอ เอส เนี่ยไม่มีไม่อั้นนะครับแบบหนึ่งปีไม่มีไม่อั้นครับแล้วก็ True เนี่ยมันก็จะมีสิบห้าเมกราคา สามพันสองร้อย บาทเหมือนกันนะครับซูสิบห้าเมกหนึ่งปีนะครับแต่ ดี แทค ดี แทค สามสิบเมก สามพันสองร้อย บาท ดี แทค เร็วกว่าดีกว่าครับนะครับเชียร์จังเลย ดี แทค นะครับก็เชียร์ ดี แทค มันคุ้มกว่านะครับเอาสิ่งที่คุ้มๆนำสู่คุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นซิมตัวหนึ่งปีตอนนี้ติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ตอนเนี้ย มันค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกอนาคตข้างหน้านะตอนนี้ราคาเน็ตไม่อั้นมันเริ่มขยับขยับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรีบหาซื้อไว้กันได้เลยนะครับในส่วนของซิมจากทางค่าย ดี แทค ตอนนี้นะครับเป็นตัวเน็ต แบบหนึ่งปีกันเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็หาซื้อกันได้เลยครับที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับเพราะฉะนั้นในเทปนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของซิมเน็ตแบบหนึ่งปีว่ามันมีอยู่หรือไม่ประจำเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคำตอบก็คือมีอยู่ครับนะครับ ดี แทค ไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วสามสิบเมกะบิต per sec สามพันสองร้อย บาทแล้วก็ถ้าเป็นสิบห้าเมกก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับประมาณนะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอส เนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตที่จำกัด นะครับไม่อั้นไม่มีของ เอ ไอ เอส แบบหนึ่งปีนะครับแล้วก็ของเครือข่ายไหนอีกครับของ True ก็บอกไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ว่าสิบห้าเมก อ่า สามพันสองร้อย บาทเหมือนกันนะครับไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมในรอบประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการเป็นซิมเน็ตแบบหนึ่งปีในเทปนี้นะครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับ จะเป็นเรื่องของอะไรนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องกดติดตามนะครับติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ